ไปเลยค่ะ นักก่อ
ไหนนะ
ไม่หนัก เล่าไก่ตา เล่าไก่ชั่วคราว
เป็ดห่อ
เป็ดไก่
เป็ด
ชุนยองเอ้ยชุนยองมาห้าพักที่น้องลูก โอ้เซยอนเก่ง <laughs> เซยอนหญิงเล็ก <laughs> หญิงแกร่งเลยบลอโอป้าเลย เฮาไปต้องเข้าไปอะลูก น้องชุนยองแกะถุงเป็นกะโหลก ชุนยองชุนยอง ชุนยอง แกะเป็นก็
เออ
ออกมาบักเข้าไปแล้วนะ
พี่โจจะเข้าไป
เข้าไปเลย เข้าไปจะได้ เข้ามาได้ บอกเข้าแหม
อุ้มตีหัว
หนึ่งสองสามอึดชา เอาไป กันแกสองคนตัวพี่น้องสู่เขาสองคนนะ
โอเคได้แล้วมา
มา
เฮ้ยเราก็ไปเชียว
เลย ยกมาเพจได้ไหมแกฮะ ฉีกเลยฉีกเลยดีกว่าอ่าฉีกเลยโชว์ความสามารถฉีกถุงได้ก่อน
แถวใจมือเลย
เอาวางลงข้างล่างฮะ ฉีกเลยลูก ฉีกเลย
จะกำไว้ฮะ อยู่อ่ะ
ยายเป็นมัดจะได้บ่หู ฉีกเลย อ่ะ
เอาแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ให้ไปมา
เดี๋ยวกัน
อีนึงก็ให้ไป ถ้าถ้าถ้าป่า
เป็ดหนึ่งตัวหายไปได้จะได้
ถ้าป่า
น้องชุนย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 องพอแม่
ถ้าป่าที่ ถ้าป่าที่
ชุนยองไม่ใช่ทำแบบนั้นนะ
ถ้าป่าที่
เปิ้นต้องโรยโรยโรยนะ
เป็นมันอยู่ข้างในตรงนี้ว่ะ
เอาโรยมันเดี๋ยวฮือตาเอาฮือคนเดียวเป็ดนะตัวเปิดประตูบ่จีได้
ตรงนี้นะ
แล้วก็กำกำหำน้อยนึงแล้วก็เอาขว้างไว้ไปฮือไก่ตั้งปุ่น ขว้างไปตั้งปุ่น
ไปกวนนี่
던져 전 던져줘 됐어 됐어 그만.
ยิงมุกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตา ตาจะปลุกประตูให้เป็ด
เออวางไว้ให้น่ะ เป็ดมันหายไปบอก มันหมาก็หมาเข้า
เป็ดมันหายให้มันเลยตาขังไว้ที่นั่นหรอ
อ๋อตาก็เลยเอาขังไว้ตั้งไหนเจ๊ก็
เออ
แล้วมันมันหายไปได้จะได้ลูก
เร็วเข้าไปเถอะ
อุ้มคือกำ
โอ้เสียงน่ะ
อ่ะโอป้าโอป้าอุ้มน้อง
เอามาเอาเร็ว
อุ้มหือ ไปมันไปจะได้
โอ้เร็วเข้าไปง่ายน่ะ
ก็มันได้
โอ้公สิบ
ไปไม่ได้แล้วเนี่ยขึ้นมา
公สิบ
ไปยังไม่ได้เลย
公สิบกะ公สิบ公สิบ公สิบเพกะชาปะเค ชาปะ
ตาเนี่ยคนเดียวกันนี่น่ะแล้วลูกได้ช่วยตาก่อ มูนี่นี่นะ เอามูนี่กั้นนี่นะ
โอ้ เดี๋ยวไม่ช่วยดีจ้าช่วยช่วยเดียวนะ
เอ๊ะแล้วพอแล้วเราเพิกปุ่นนะไก่มันก็ออกไปต้องปุ่นเหรอ
ช่วย
เนาะ
ฮูกอะ
ไก่มันก็ต้องออกไปมันก็ต้องบินข้ามไปอ่ะไก่มันบินได้อยู่แล้วไง ถ้าตาซื้อมากี่ตัวไก่ห้าตัวแล้วตอนนี้มันมีแค่สี่ตัว
ที่ไหนเจ็บว่ะ ต้องป้วนกันอยู่ว่ะ หนึ่งตัวเข้าไปต้องป้วนเอง
ห้าตัวฮันอี ฮะ บ่มีหน้ามา
หนึ่งสอง ห้าเออห้าตัวเหรอเออ
ห้าตัว
ข้างข้างในตรงนี้กับหนึ่ง
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เราเดี๋ยววันหน้าเราต้องหาเวลามาอันนี้ เพลสวน นี่เนี่ยขุดลอกคลองตรงนี้แล้วเดี๋ยวต้องพัฒนาตรงนี้ เนี่ยหนักขนาดเลย ต้องพัฒนาอีกเยอะ บ่ฮักแม่เลยหึ
แล้ว
บอกให้แม่อยู่ตัวเป็ดแสดงว่าบ่ฮักแม่เลยหึ
嗯，只有你是这里。
อืม
좋아. 응. 아, 아, 엄마,เดี๋ยว
กลับบ้านก่อน
เดี๋ยวน้ำ
เซยอนนี่นะเอาไปไหนตัวบ่ได้